คำพูดที่เขาบอกว่าตอนเป็นเด็กอะเจ็บสุดก็แค่หกล้มคำพูดเนี้ยพิงว่าไม่เกินจริง แต่พอตอนนี้อายุยี่สิบเก้าและความจริงเริ่มมา <laughs> พิงนะคะเป็นนักวางแผนการเงินชอบมีลูกค้ามาถามว่าจะเก็บเงินลงทุนน่ะจะเริ่มยังไงดีหรือว่าจะเก็บเท่าไหร่ดีวันนี้นะคะพิงจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้ามีคนมาถามอย่างเงี้ยพิงอ่ะจะช่วยเขาวางแผนนะจะเริ่มทำยังไงบ้าง หนึ่งนะคะพิงก็ต้องถามเขาก่อนว่าแล้วลูกค้าทำอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานเอกชนหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะเพราะว่าแหล่งรายรับของเขาเนี่ยลักษณะการเข้ามาเนี่ยก็จะแตกต่างกันแหละแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยคืออะไรเพราะว่าไม่ว่าจะทฤษฎีแน่นขนาดไหนว่าต้องเก็บเงินเป็นกระปุกกี่กระปุกหรือว่าต้องเก็บเงินเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะคะสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะตอบโจทย์เป้าหมายลูกค้าหรอมันก็ไม่มันก็ต้องมีทฤษฎีที่เป็นของตัวเองนะคะที่ตอบโจทย์กับเป้าหมายของเราขึ้นมานั่นเองค่ะข้อสองนะคะเราก็ต้องตั้งเป้าให้ชัดเจนค่ะตีมันออกมาเป็นตัวเลขเลยซึ่งการตั้งเป้าเนี่ยก็แบ่งง่ายๆเป็นระยะสั้นกับระยะยาวให้ลูกค้านะคะซึ่งระยะสั้นลูกค้าพิงส่วนใหญ่คิดง่ายคิดไวสุดๆไม่ว่าจะเป็นอชอบท่องเที่ยวอุ้ยเก็บเงินซื้อรถเก็บเงินซื้อคอนโดซื้อบ้านอะไรอย่างนี้นะคะพวกเนี้ยก็จะเป็นเป้าหมายระยะสั้นซึ่งคำนวณง่ายมากที่ออกมาเป็นตัวเลขก็ตามไลฟ์สไตล์หรือสินค้าที่อยากได้ของแต่ละคนเลยอย่างเช่นอยากถอยรถคันนึงวางเงินดาวสัก สองแสน ในอีกสองปีแล้วก็คำนวณ back กลับมารู้แล้วว่าเราต้องเก็บเงินการเงินสำหรับระยะสั้นเนี่ยเท่าไหร่แต่ข้อยากเนี่ยคือระยะยาวค่ะเพราะว่าระยะยาวเนี่ยมันมีเรื่องของเวลาที่นานรอเราอยู่ในอนาคตมันน่ะมารวมกับพวกเงินเฟ้อคำว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะคะคือข้อยากซึ่งไม่เป็นไรอันเนี้ยเป็นหน้าที่ของพิงเองในการคำนวณเงินเฟ้อออกมาให้นะคะหลายคนก็จะแบบอ้าวระยะยาวก็เริ่มคิดไม่ออกแหละทีระยะสั้นเนี่ยคือคิดไวมากระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยค่ะแค่นึกถึงเราตัวเราเองอีกคนในอนาคตที่หน้าเหี่ยวกว่านี้อายุเยอะกว่านี้มันก็คือเก็บเงินให้เราในอนาคตคนนั้นอะใช้เพราะว่าคิดนะคะว่าเฮ้ยเราอายุอะตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้วเกิดมายี่สิบเก้าปีรู้สึกว่าอยู่ในโลกมานานมากแต่ตอนเกษียณเนี่ยถ้าหกสิบไปจนถึงอีกยี่สิบเก้าปีก็ประมาณแปดสิบเนี่ยก็นานเหมือนตอนนี้เหมือนกันนะคะที่เราจะต้องเก็บเงินไว้ใช้อะค่ะซึ่งถ้าเราไม่เริ่มตอนเนี้ยจะเริ่มตอนไหนถูกไหมคะแต่นอกเหนือจากเรื่องของการเกษียณแล้วเนี่ยที่ทุกคนมองว่าไกลตัวเนี่ยอีกเรื่องนึงเลยก็คือเป็นเรื่องของการศึกษาบุตรค่ะสำหรับคนที่วางแผนจะมีลูกหนึ่งคนสองคนเพราะว่าการเกษียณกับการศึกษาบุตรไม่ใช่เรื่องเล่นๆบางทีนะคะใช้งบมากกว่าการซื้อบ้านหลังนึงอีกค่ะ ข้อที่สามแล้วนะคะหลังจากเราอะเริ่มรู้แล้วว่าเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวของเราอะคืออะไรเราก็ต้องมาสำรวจกันต่อว่าเฮ้ยเราที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเก็บเงินไว้ที่ไหน แล้วผลตอบแทนเท่าไหร่ ก็คือการทำงบดุลนั่นเองค่ะ งบดุลเนี่ยเราก็คือต้องมาจดระเบียนนะคะว่าทรัพย์สินของลูกค้าเนี่ยเท่าไหร่ก็คือเงินที่เขาวางที่เขาเก็บมาตลอดทั้งหมดเนี่ยวางไว้ที่สินค้าทรัพย์สินทรัพย์เนี่ยเท่าไหร่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเงินสดกองทุนหุ้นคริปโตทองคำหรือว่าเป็นสินค้าสะสมอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกากระเป๋าเนี่ยเราต้องจดมาให้หมดเลย ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นฝั่งของหนี้สินค่ะ ซึ่งหนี้สินเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวกอ่ะผ่อนรถไว้อยู่ผ่อนบ้านไว้อยู่ก็ตีมูลค่าออกมา ซึ่งเนี่ยค่ะจะเป็นงบดุล ซึ่งงบดุลเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นหลอด loading ของเรานั่นเองว่าตอนนี้เราเก็บเงินไว้เท่าไหร่แล้วบ้าง แล้วปลายทางอ่ะคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยมันใช้อีกกี่เปอร์เซ็นต์นะถึงจะไปถึง ซึ่งก็งบดุลนี่แหละค่ะที่เราต้องมานั่งคอยมอนิเตอร์นะคะทุกๆปี ซึ่งอันนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของพิงกับลูกค้าที่ช่วยกันมอนิเตอร์เป้าหมาย ให้มันไปถึงสุดหลอดนั่นเอง ข้อที่สี่นะคะ หลังจากเรารู้แล้วเป้าหมายเราคืออะไร แล้วเราเก็บเงินที่ผ่านมาเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วบ้าง ต่อจากนี้ละค่ะ มันคือการวางแผนเก็บเงินว่าเราจะต้องเติมเข้าไปเนี่ยปีละเท่าไหร่ หรือเดือนละเท่าไหร่เป็นเป้าไว้นะคะ แต่เราอาจจะยังเก็บได้ไม่เท่าเป้านั้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี career path อะที่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับมาตอนนี้ก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเก็บเงินอะมันก็คือเริ่มง่ายๆจากรายรับมันต้องมากกว่ารายจ่าย ซึ่งพิงก็จะแนะนำลูกค้านะคะว่าเวลารายรับเข้ามาเนี่ยสอบถามเลยว่าเขาทำยังไงกับเงินก้อนนั้นบ้าง บางคนก็จะบอกว่าตัดไปจ่ายบัตรเครดิตก่อนเลย จ่ายค่าน้ำค่าไฟซึ่งเป็นพวก fixed cost หรือว่าเป็นเอ่อรายจ่ายที่คงที่ทุกๆเดือนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์และเป็นเรื่องของการกินการเดินทางต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือดูเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรายรับเข้ามาลบรายจ่ายแล้วเนี่ยเขาเหลือเก็บต่อเดือนเนี่ยเดือนละเท่าไหร่เพื่อดูนิสัยของเขานะคะ แต่พอมันดูเป้าหมายแล้วถ้ามันไม่สอดคล้องกันเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันปรับว่าเราจะเพิ่มรายรับได้จากทางไหนได้บ้าง หรือถ้าเพิ่มไม่ได้จริงเนี่ยเรามาลดรายจ่ายส่วนไหนได้บ้างนะคะ เพื่อให้มันใกล้เคียงเป้าหมายของเรามากที่สุดนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของการเก็บเงินค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า อันนี้ค่ะเป็นข้อที่ทุกคนตกม้าตายลูกค้าพิงค์หลายคนที่เข้ามาหาพิงค์นะคะ ก็คือตกม้าตายข้อนี้ทั้งๆที่ หนึ่งถึงสี่ เขาทำได้ดีมากแล้วแท้ๆนะคะ มันเป็นเรื่องของวินัยนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วลูกค้านะคะ ถ้าขาดวินัยในการเก็บเงินแล้ววางให้ถูกที่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยเขาขาดไปอะสุดท้ายแผนการเงินก็ล่มแล้วล่มอีกนะคะ อันนี้แหละค่ะก็จะเป็น pain point นักวางแผนการเงินอย่างพิงเนี่ยเข้าไปตอบโจทย์ลูกค้านั่นเอง เพราะว่าถ้ามีพิงแล้วนะพิงก็จะสามารถคอยเตือนนะคะ ให้ลูกค้าลงอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็แนะนำสินค้าที่ถูกต้องรวมถึงผลตอบแทนอะที่คาดหวังที่ถูกต้องรวมถึงคำนวณระยะเวลาเอาไว้ แล้วก็คอย tracking อย่างสม่ำเสมอนะคะ ว่าตอนนี้โหลด loading ของพอร์ตที่เราวางไว้เนี่ยไปถึงเท่าไหร่แล้วบ้างนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆ ก็เป็นการวางแผนการเงินถ้าให้ตอบลูกค้าว่าจะเริ่มยังไงดี โอ้โห ก็มาเริ่มวางแผนการเงินเนี่ยแหละค่ะ กับนักวางแผนการเงินนะคะ มืออาชีพอย่างพิงค์นั่นเองสำหรับใครนะคะที่สนใจไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับนักวางแผนการเงิน หรือว่าอยากทราบอื่นๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าอยากทราบอะไรเกี่ยวกับนักวางแผนการเงินบ้าง เดี๋ยวพิงค์อาจจะทยอยมาลงคอนเทนต์น่ะประมาณเนี้ยให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะสำหรับใครที่สนใจคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นักวางแผนการเงิน เปิดอาชีพ นักวางแผนการเงิน เปิดรายได้ หรือว่าเส้นทางอาชีพนักวางแผนการเงินนะคะ ฝากติดตามไว้เลย เดี๋ยวพิงค์อาจจะคอยมาลงคอนเทนต์เพิ่มเกี่ยวกับนักวางแผนการเงินนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาร่วมอาชีพ หรือว่ามาสอบถามพิงค์เพิ่มเติม หรือว่าร่วมทีมกับพิงค์นะคะ ก็ทักพิงค์มาได้เลย ไว้เจอกันคอนเทนต์หน้าค่ะ